ไม่ดีพอ นั่นเองก็อยากจะลองคุณไอติมฉุกคิดหรือคนทั้งหมดเนี่ยลองฉุกคิดกันว่าถ้าการเมืองท้องถิ่นให้ข้อมูลกันจริงๆไม่ได้เพียงแค่ให้ข้อดีที่เป็นแค่ภาพลวงตาหรือเป็นแค่ภาพนิยามว่ามันจะดียังไงลองให้ข้อมูลจริงๆที่มันเป็นข้อดีและข้อเสียให้พี่น้องได้ลองฉุกคิดกันว่าฉันเลือกพรรคนี้แล้วอ่ะฉันจะได้สิ่งอะไรบ้างตอบแทนยังไงบ้างและผลกระทบที่จะตามมาคืออะไรบ้างขอบคุณครับ
ครับเอ่อผมเอ่อตอบเบื้องต้นเนาะก็เอ่อเข้าใจว่าเอ่อสิ่งที่อยากจะเห็นคือมันคือการแข่งขันเชิงนโยบายระหว่างผู้สมัครในการเลือกตั้งท้องถิ่นเนาะ เอ่อผมคิดว่ามันก็มีหลายสิ่งที่เราทำได้นะครับเอ่ออย่างแรกเลยเนี่ยจริงในฐานะสวมหมวกกรรมาธิการพัฒนาการเมืองเนี่ยอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่เราคุยกันในคณะกรรมาธิการเลยว่าจะทำยังไงให้การแข่งขันเชิงนโยบายเนี่ยมาในระหว่างผู้สมัครเอ่อเลือกตั้งท้องถิ่นมันเกิดขึ้นเยอะขึ้นนะครับผมคิดว่าในมุมหนึ่งเดี๋ยวพอใกล้ๆเวลาเนี่ยมันก็ต้องมาคิดกันเรื่องว่าเราควรจะผลักดันหรือว่าเสนอให้สื่อมวลชนมีการจัดดีเบตระหว่างผู้สมัครเนี่ยมากขึ้นอย่างไรบ้างทำให้มันเป็นที่สนใจของประชาชนในวงกว้างให้มันมีกระแสที่ประชาชนในวงกว้างสนใจมากกว่าแค่เป็นอะไรที่มันเกิดขึ้นภายในพื้นที่แล้วก็จำกัดอยู่แค่ในพื้นที่เนาะอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือการเพิ่มการมีส่วนร่วมทางโดยตรงเลยคือทำยังไงให้ประชาชนมีสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งมากขึ้นคือต้องอย่างที่เราเห็นที่ผ่านมาเนาะสัดส่วนคนที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นมันก็จะน้อยกว่าเลือกตั้งใหญ่นะครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามันเลือกตั้งล่วงหน้าไม่ได้หรือว่าสมมติผมเป็นคนเนี่ยโคราชทำงานที่กทมเนี่ยถ้าผมจะมาเลือกเนี่ยผมต้องเดินทางกลับมานะมันก็ทำให้เป็นการกีดกันคนบางส่วนออกจากกระบวนการตรงนี้ไปด้วยเหมือนกันอันนี้ก็เป็นกฎหมายที่เรากำลังยกร่างความจริงเนี่ยเย็นนี้ที่ผมต้องกลับไปเพราะว่าพรุ่งนี้เช้ามีประชุมกับกกตก็ตั้งใจว่าก่อนจะไปเจอกกตเนี่ยจะยกร่างกฎหมายรอไว้เลยส่วนหนึ่งนะเพื่อเอาไปรับฟังความเห็นเลยถ้าไม่มีปัญหาอะไรจะได้รีบดำเนินการยื่นร่างเข้าสู่สภาเพื่อให้มันทันกับการเลือกตั้งนายกอบจที่จะเกิดขึ้นนะครับ